ฮาด้วย
มีดราม่าด้วยเดี๋ยวดู
มีดราม่าด้วย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เรียกว่าครบรสเลยได้ไหม
ครับครับ
อ่า งั้นแต่ละคนรับบทเป็นอะไร เรามาจากข้างหลังก่อนได้ไหมคะดูเขา
ควรจะครับควรจะ
เนอะจุกจิกจุกจิกแล้วแต่ละคนรับบทเป็นอะไร
ใช่ใช่
character เป็นยังไงบ้างตัวละครให้เกียรติใครก่อนดีพี่
อาวุโสสุดด้วยกันนะ
โอ้
โอ้โห
เออผมเป็นลุงพลฮะ
ลุงพล
ครับในชีวิตชีวิตไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
ลุง ค่ะ
ทำอย่างเดียวเลยครับ
คือ
อยากอยากอยากถามอะไรฮะอยากถามอะไร
ลุงพล character ลุงพลเป็นยังไงพี่เต๋าคำรามอย่างเดียวเหรอคะ
อ่าทาทะเลฮะ
แดนแปลดิเขาบอกว่าใช่แล้วครับผมคำรามอย่างเดียวครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ลุงพลมี
ต้องแปลต้องแปล
<laughs> บทบาทสำคัญของลุงพลในเรื่องคืออะไรพี่เต๋าพอจะบอกได้ไหมคะ
ไม่พูดเลย
นี่
ต้องช่วยแปล ไม่พูดเลยเหรอ
ไม่พูดไม่ไม่ไม่
จริงดิ พี่เต๋าไม่มีบทพูดเหรอ
เป็นตัวกุมความลับไงถ้าพูดปุ๊บความลับเขาจะหลุดออกไปทันที
เออ เออ นี่น้อยแต่มากของจริงนะพี่เต๋าอ่ะน้อยแต่มากของจริงก็คือ
น้อยแต่มาก เดี๋ยวดูว่าเขากุมความลับอะไรไว้
เออ แต่เห็นเห็นพี่เต๋าโผล่มาแค่ใน teaser ก็คือทรงพลังแล้วนะ
ทรงพลังมาก
จริง
อืม
เนาะ
ในหนังทรงพลังกว่านั้น
นี่อยากให้พี่ดีใจใช่ไหม
จริงจริงพี่
คือคือพี่อยากพูดมากในเรื่องนั้น
แต่พี่ทำได้เพียง
เขาไม่ให้พูด เขาบอกพี่อย่าพูดเลย
เออ
ถ้าพี่พูดทีไรมีเรื่องทุกทีเลยเขาก็เลยไม่ให้พูด
keep character เอากุมความลับจะพูดเยอะไม่ได้
ครับ
แล้วทางด้านโน้นล่ะคะน้องเต๋าเศรษฐพงศ์รับบทเป็น
ผมก็ รับบทเป็นท่านขุนครับ
ค่ะ
ในในบทก็อันนี้ฮือใช่ไหมฮะ
เฮ้ย
อ่ะฮะ
ผมก็แห่อย่างเดียว ทั้งเรื่อง
ชอบตรงนี้
ใช่ฮะแห่อย่างเดียวเลย
คือตอนที่ผมเขียนบทเนี่ยผมเป็นช่วงที่
อ่ะฮะ
เออ
ผมตันมากผมคิดบทไม่ออก
ก็เลยเอาเป็นฮือกับแห่เหรอ
ผมก็เลยแห่พอแล้วกัน
ใช่ ฮือแห่
เฮ้ยฟังแล้วมันเหมือนหนังตลกเลยนะเนี่ย
ครับแต่ว่า แต่ว่าพอจังหวะที่เขียนบทแล้วมันไหลอ่ะ
ค่ะ
มาเป็นตับแน่นอนเดี๋ยวรอดู
อ่า เป็นตับมาเป็นตับ
ใช่ แต่ตอนที่ตอนที่ยังไม่มีบทนะฮะ
โหดนะท่านขุน
ตับตับนี่แหละครับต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 ับ
ก็แห่ไปก่อน
ใช่
อะไรนะลูก
ครับก็ตอนที่ยังไม่มีบทก็แห่ไปก่อนครับ
เมื่อกี้ ค่ะ ก็แค่
ก็รอพี่แดนบอกบทมาแล้วก็เล่นบทไป
อ๋อ
ใช่ครับตอนนี้ก็เล่นเป็นท่านขุนนะเป็นแบบว่า
ค่ะ
คนที่อยู่ในความลับของลุงพลอีกทีหนึ่ง
อ่า
ถ้าพูดอย่างนี้ถ้าพูดอย่างนี้ไม่ต้องพูดแล้ว
อ่ะ
เขารู้กันหมดแล้ว
ก็ teaser เขาก็บอกกันหมด
ใช่เป็นท่านขุนที่โหดไหมดุไหมสำหรับเต๋าอ่ะ
แค่
อำมหิตชื่อชื่อแค่ชื่อก็โหดแล้วฮะ
ใช่แค่ชื่อก็โหดแล้วอ่ะ
อำมหิตราชัยฮะ
โอ้โห
มีฉายาด้วยนะครับในเรื่อง
คือ
ฉายาอะไรครับ
ต้องไปดูต้องไปดู
เอ้
ไอ
ต้องไปดู
ย
ต้องไปดูอันนี้พี่แดนขึ้นมา
ลุ้นลุ้น
เกือบหลุดเกือบหลุดเกือบหลุด
ใช่ เกือบหลุดเกือบหลุด
อ่าแล้วแดนแพตตี้บีมล่ะคะบทที่เราได้รับกับ character ของเรา
ของของแพทรับบทเป็นพลอยค่ะพลอยเนี่ยในเรื่องก็คือเอ่อเราสองคนเป็นยูทูบเบอร์แต่เป็นยูทูบเบอร์ที่
ค่ะ อ่า
เลิกกันแล้วค่ะ
อ๋อ
แต่ว่ามีเหตุการณ์ที่ต้องให้แบบกลับมาทำคลิปด้วยกันแล้วเราต้องมาแกล้งรักกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ โอ้
โอ้
พล็อตทันสมัยนะเนี่ย เออ
อยู่อยู่ด้วยผลประโยชน์ค่ะ
เออ
อยู่ด้วยด้วยเงิน
อยู่ด้วยผลประโยชน์
อยู่ด้วยผลประโยชน์ <laughs> จริงๆเลิกกันไปแล้ว
นี่อะไรไปแล้ว
ใช่
แต่ต้องใช้ผลประโยชน์บางอย่างร่วมกัน
ก็คือพี่หอยอะเสนาหอยคือเจ้าของบริษัทที่มาจ้างให้เราทำคลิปสุดท้ายกัน
อ่า อ่า ค่ะ
ครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาทำงานร่วมกันอีก
อ๋อ เป็นที่มาที่พลอยจะต้องมาอยู่กับ
ใช่
ดินแดนรับบทเป็นดิน
ดิ้นใช่ครับ
ใช่
เอ่อ character ของดินกับ character ของตัวเองอ่ะใกล้เคียงหรือแตกต่างกันยังไงคะ
ก็ในของดินมันจะเป็นผู้ตามเยอะครับ
ค่ะ
แบบชีวิตล่องลอยไม่ได้มีจุดหมายปลายทางอะไร
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าตัวจริงก็จะมีจุดหมายประมาณหนึ่งในแต่ละการทำแต่ละอย่างนี่คือความแตกต่าง
อ่าอ่า ค่ะ อ๋อค่ะแต่จริงๆแล้วบทที่เราได้รับก็คล้ายๆชีวิตเราเนอะเพราะเราสองคนก็ทำคลิปทำ
ครับ
channel ด้วยกันนะเนาะ
ใช่ก็เป็นอาชีพใกล้ตัวครับ
ค่ะ
อืม
อืมแต่มาถึงนี่ดีกว่าถ้าพูดถึงเป้าหมายและแนวทางต้องไปที่เขา
แต่ที่เขาก็จะเป็นชี้นำให้ได้
เขา บทบาทเขาในเรื่องพี่บีมเล่นเป็นใครนะคะ
ใช่ครับ ผมเป็นไลฟ์โค้ชครับ
ไลฟ์โค้ชนะแต่
ชื่อ
ชื่อ
บริบูรณ์
บริบูรณ์อ่า
ครับผม
มีนึกชื่อนิดนึงเออมีนึก
ทำไมต้องนึกอ่ะ
ไม่เพราะว่า
ชื่อนิดนึง
กลัวจำสลับ
เพราะว่าปกติอ่ะในเรื่อง
คือ คือเล่นหลายเรื่องหรือยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
หรืออะไรหรือ
ไม่ใช่พี่คือเวลาเวลาในเรื่องเนี่ยผมมักจะชอบพูดชื่อติดกันเพราะว่าผมเป็นไลฟ์โค้ชพ่อลูกอ่อน
อ๋
เออ
อ๋อจะไม่ได้มีชื่อเด็กชื่อลูกผมอีกคน
อ
เขามีลูกอีกคนหนึ่ง
หนึ่ง ชื่อน้องบารมี
เ
เออ
เพราะฉะนั้นเวลาเวลาจะ
ออ
ไม่เดี๋ยว
แบบพูดชื่อเนี่ยก็จะมีแบบ
เดี๋ยวน้องน้องบารมีอายุเท่าไหร่
น้องบารมีเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ
พี่เห็นยังนี่โตแล้วนะ
นี่นี่นี่เห็นไหม
โตแล้ว
โตแล้ว
แสดงว่าหนังเราถ่ายเราเราเราถ่ายดีฮะถ่ายจนเด็กมันโตอะฮะ
น้องบารมีมาด้วย
จริงเหรอจริงเหรอนั่นคือ
เนี่ยนี่นี่น้อง
นี่เหรอ
นี่นี่นี่น้องนั่งอยู่ข้าง
เออ
คนที่อยู่ใน
หน้าเลย
teaser เมื่อกี้เรา
บารมี
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่บ๊ายบาย
นี่ลูกผมเอง
โอ้
จำพ่อได้ไหมลูก
ยน่ารักเออ
แล้วแล้วเขาเล่นเก่งมากเลยฮะ
น้องเก่งมาก
ค่ะ
พอ action ปุ๊บ
ไม่ใช่เลยพี่คือตอนแรกน้องเขาแบบเขานิ่งมากนะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วมีช็อตหนึ่งไปถ่ายในบ้านลุงพลนี่แหละ
ค่ะ
แล้วพี่เต๋าอ่ะเลือดเลือดเต็มหน้า
เขาเห็นหน้าใครเขาเห็นหน้าใคร
เห็นหน้าพี่เต๋าอ่ะ
ร้องไห้
เออเขาถืองูมาแหย่น้อง ตอนนี้จำหน้าเลยแบบไม่เอาเลยบ้านนั้นไม่เอาเลยอ่ะ
เออ
กลัวไปเลย
ดูสิพี่เต๋าอะเอ็นดูน้องนะ
ใช่ครับอีกนิดนึงพี่จะกินน้องเขาเข้าไปแล้วฮะ
ขนาด <laughs> พี่เต๋าไม่ดุลูกแต่ลูกพี่เต๋าแค่ ทั้งเรื่องเท่านั้นเองนะคะก็เป็นไลฟ์โค้ชพ่อลูกอ่อน
ไลฟ์โค้ชครับเป็นพ่อลูกอ่อนแล้วก็เนี่ยครับต้องมาประชนประชนไฟกับพวกเขาแล้วก็
มาร่วมกับเขาด้วย
ใช่เหมือนตกกระไดพลอยโจรมาด้วย
อ๋อ ค่ะ
อย่างเงี้ย
เห็นบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยถ่ายทำเป็นกลางคืนทั้งนั้นเลยเหรอคะแดน
ใช่ครับส่วนใหญ่เป็นกลางคืนหมดเลยครับ
อุปสรรคของการทำงานคือเรื่อง
ง่วงนอน
กลาง
ง่วงนอนแล้วสมองแบบว่า
<laughs> จริงป่ะ จริงป่ะ
ใช่เบลอเลย
จริงค่ะจริง
หรอ
คือประมาณตีสามอะไรเงี้ยทุกคนจะลอยแล้วเรียกอะไรกันจะแบบว่าต้องต้องเรียกซ้ำสองทีอะไรเงี้ย
หรอ
ใช่ใช่
แล้วเราถ่ายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงส่วนใหญ่อะมันมีเวลาไหม
จริงๆห้าโมงก็เริ่มถ่ายได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถ่ายภายในอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็ยาวจนถึงนกร้อง
อ่า
นกตอนที่ออกหากินตอนเช้าเริ่มร้อง
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ใครอดนอนเก่งสุดห้าคนเนี้ยไม่น่าจะน่าจะพ่อบีมนะเพราะเลี้ยงลูก
โอ้โหปืนสามทุ่มก็ปืนแล้ว
สบายครับ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก็พูดไป
ทำไมอ่ะ
พี่ก็อยู่ด้วยกันแหละ
เขาจริงดีไเขามีแบบเวลาเขาไม่มีที่ถ่ายเขาก็นอนพักนิดนึงไง
ค่ะอันนี้เราต้องกำกับเราต้องทำงานตลอด
ของแดนนี่คือต้องอยู่ตลอด
สองบทบาท
เออพี่แดนยาวค่ะ
ใช่ อันนี้อดนอนไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เลยนะคะอ่ะนอกจากอุปสรรคของการทำงานคือกลางคืนคือง่วงแล้วเห็นบอกว่าอุปสรรคของการถ่ายทำคือสถานที่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ่ายทำที่ไร่ข้าวโพดเหรอ
มีไร่ข้าวโพดมีบ้านอยุธยาเลยครับผมก็ยาก
อ่า มันมันทำไมอะมันคือยังไงเห็นบอกอะไรมันคันหรือมัน
มันก็
ยังไง
โหมันทั้งควันทั้งคันทั้งแบบว่าเหม็นเพราะว่าแบบเขาใช้ปุ๋ยปุ๋ยคอกอะครับในการ
เออ เออ
ในการลดน้ำในการปลูกข้าวโพดอะครับ
เออ
แล้วก็มีซีนที่แดนกับแพทเดอร์ต้องคานพี่บีมก็ต้องคานกันไป
อิว
นั่นนะครับแล้วก็เอามือมีซีนมือปิดปากเนี่ย
ใช่
เหรอ
มือปิดปากแพทแต่ในเรื่องคือคือแพทต้องไม่แกะออกแต่แพทก็พยายามแกะออกแกะออกแต่แพทบอกว่าแกะเสร็จเขาบอกพี่แดนมือเหม็นมากเหม็นเหม็นขี้ควายค่ะก็คือไปแตะแตะแล้วก็โอ๊ะที่หน้าอย่างนี้
ค่ะ ลองเออ โอ้ ย อ่า
ประสบการณ์ค่ะ
แต่เป็นซีนโรแมนติกนะอันนั้นน่ะ
ค่ะ โรแมนติกเหรอนั่นน่ะ
โรแมนติกด้วย
โรแมนติกด้วย
โรแมนติกสุดๆ
ใช่ครับ
ใช่
เออเรียกว่าทุ่มกันสุดตัวนะคะเต็มที่มีควันด้วยไหมควัน
ควันมาตลอดอยู่แล้ว
ควันมาจากอะไรอ่ะ
แล้วก็มีก็เป็นแบบพอกลางคืนเล็กยิ่งหนังผีอ่ะมันต้องบิวให้มันดูมี
ค่ะ
smoke มีอะไรตลอดเวลาตลอดเวลา
สโม กอ๋อ ค่ะ
นะครับ
เออ
แล้วก็มีสลิงด้วยพี่เต๋าก็สนุกกับสลิงมากเต๋าเศษอ่ะ
จริงเหรอ
สลิงครับใช่ครับ
ยังท่านขุนท่านขุนต้องขึ้นสลิงด้วยเหรอคะ
ใช่ฮะแล้วข้างหลังเป็นไฟฮะ
โอ้โห
ไฟไม่ใช่ซี จี นะฮะไฟจริงนะฮะ
จริงเหรอ
คือบอก action ปุ๊บไฟมาพูอย่างเงี้ยแล้วผมต้องกระโดดถอยหลังมาให้ใกล้ไฟที่สุด
เออ ค่ะ
แล้วคนที่ดึงสลิงอ่ะ
คือ
ไปอยู่หลังต้นไม้แล้วมองไม่เห็นผม
เขามองเขามองไม่เห็น
เออ
ผมก็ต้อง balance ตัวเองให้ดี
คุณพระ
ใช่แล้วมีช็อตหนึ่งเป็นตัวอย่างนี่แหละ
ค่ะ เออ
ช็อตนั้นที่ผมล้มแทะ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 เกือบโดนไฟคลอกตอนนั้น
แต่
เพราะเพราะเขาต้องหาจุด landing ของเขาเอง
เออ
เพราะว่าต้นไม้ใหญ่มากมันบังเขา
คุณพระ
เพราะว่าเขาเขาแบบมุมนั้นได้สุดแล้วเขา
ครับ
ค่ะ
ก็ดึงปุ๊บแล้วผมถามว่าพี่ดึงยังไง
เออ
ดึงด้วย sense
โอ้โห
sense ล้วนๆใช่
ฮอลลีวูดฮอลลีวูด
ฮอลลีวูด
ฮอลลีวูดใช่ฮะ
ดึงด้วย sense ก็ต้องหาจุด landing ด้วย sense ของตัวเองเหมือนกัน
ถูกต้องไหมใช่ครับ
เรียกว่าเป็นฉากเอาตัวรอดของน้องเต๋านะคะ
ใช่นี่เป็นหนังเรื่องนี้เป็นความเป็นครั้งแรกของหลายคนมาก
รอรอรอเล่า
ฮะ
พี่เต๋าพี่พี่เต๋าขับรถอีแต๊กอะพี่รถรถอีแต๊ก
สิเล่าพี่เต๋าล่ะ
อ๋อลืมไปพูดไม่ได้
พี่เต๋าไม่พูดเลยเหรอ
พูดบ้างก็ได้พี่
พี่เต๋าแล้วความ
พูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
เออ
รถอีแต๊กเป็นไงพี่ขับฝึกฝึกขับวันนั้นเลยนะ
ทำจริงเหรอ
จริงแล้วต้องแบกพวกเราไป
รอ
คิดดูเราฝากชีวิตไว้กับเขาเลย
โอ้โห
คือคุณต้องไปดูอ่ะคือคือเลิกคุยแล้วไปดูได้ไหม
เดี๋ยวสิพี่แป๊บนึงก็จะได้ให้
อยากดูแล้ว
เป็นคนเป็นคนใจร้อนอ่ะ
เขาแบบติดตาม ติดตามให้เขาติดตามเออแล้วของบีมล่ะคะจุดที่ยากของการถ่ายทำหนังเรื่องนี้คืออะไร
อ๋อยังใช่ไหม
ของผมก็คือเมื่อกี้ได้ยินเนาะ
<laughs>
มีสลิงนะครับผมมีมีเด็กนะครับของผมก็ดิวกับน้องนี่ก็ยากแล้วนะครับแล้วก็ต้องดิวกับสัตว์
ค่ะ อ่า เล่นกับสัตว์ด้วย
ใช่
ไม่ใช่พี่ใช่ไหมสัตว์เนี่ย
ควายเนี่ยพี่ผมจะผมจะเล่นกับควาย
อ๋อควายนะอ๋อ รอดไปเว้ย
เพราะว่าแดนเนี่ยเขาเขียนบทว่าให้ผมเนี่ยไป รีดนมควาย
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่
ใช่ใช่
อยากแล้วแล้วได้ทำ
ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดประมาณตีสี่
ตีสี่
ใช่ครับ
แล้วน้องเขาให้ความร่วมมือกับเราไหม
น้องเขาก็แบบก็คิดดูสภาพสมมุติว่าตอนตีสี่เรามีคนมาล้วงจับนมเราอยู่นั่น
ค่ะ นางก็หงุดหงิด
เขาจะรู้สึกยังไง
นางก็หงุดหงิดของนาง
ใช่
แล้วช็อตมันก็ไม่ได้สักทีแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องเลิกกองเพราะว่าไอ้น้องควายคนนั้นอ่ะมันถีบพี่บีม
เออ เนาะ เพราะ ไม่พร้อมควายไม่พร้อม
ถีบเลยอ่ะ
เหมือนเขาเขาก็รำคาญมากเขาก็ถีบผมเนี่ย
สงสารนะเอ็นดูอะ
นี่ก็พูดกับ เขาไปจับดิพี่บีมจับได้บีม
ก็เขาไม่กล้าเขาเขาเขี่ยเขี่ยแต่แต่
บิ้วอยู่นั่น
มันก็คงแบบว่าจะกระจีมันเนาะจับ
มันก็น่ากลัวนะ
จับเลย
มันก็น่ากลัวอยู่นะเนาะแล้วเป็นน้องควายด้วยอ่ะไม่ใช่น้องวัวด้วยอ่ะเอ
น้องควายนะครับเขาน่าจะยังสาวๆอยู่เลยอ่ะใช่
อ ค่ะ นี่อ่ะ
ตัวยังไม่ใหญ่มาก
เออได้เปิดประสบการณ์ใหม่บีบนมควาย
ครั้งแรกครั้งแรกเลยทุกคน
แล้วน้องน้องแพตตี้มีเปิดประสบการณ์อะไรใหม่ๆในเรื่องนี้ไหมฮะ
มีเยอะเหมือนกันค่ะมีขึ้นสลิงด้วย
สลิงก็ขึ้นอ่า
ใช่แล้วก็แบบกับน้องเนี่ยคือแพทก็มีซีนหนึ่งที่แพทเข้าร่วมกับน้อง
ค่ะ ค่ะ
คือ จะเป็นการที่แบบคือคือแพทบอกแพทบอกข้างในเลยบอกพี่แดนพี่แดน
อ่า
ถ่ายเลยนะให้กล้องอะ action เลย
ค่ะ
เดี๋ยวหนูอะไปรับน้องจากห้องแต่งตัวคือรับนอกบ้านเลยนะคะเราถ่ายในบ้านเราไปรับน้องที่นอกบ้านแพทก็อุ้มน้องขึ้นมาแล้วก็เอ้ยดูสิน้อง
อ๋อ ค่ะ
ไกลมากเดินข้ามสะพานข้ามคลองมาเลย
ดูสิมาวิ่ง
เออคือเล่นมาก่อนแล้วเล่นมาก่อน
เล่นเลย
แน่นอน
ให้เป็นธรรมชาติให้น้องไม่รู้ตัว
เล่นเลย ใช่แล้ว
ใช่ครับ
อ่า
ก็เล่นยาวจนถึงเข้าบ้านแล้วก็เข้าซีนเลยค่ะ
ค่ะ
พอเข้าซีนไปปุ๊บหนูก็พูดคำแรกพูดอาแพทนุ่งให้
พูดพูดชื่อตัวเอง
พูดชื่อตัวเองเข้าไป
<laughs> คืออินจัดไม่ได้พูดชื่อในเรื่องอ่ะ
เป็นไง
คือในเรื่องชื่อพลอยค่ะแล้วดูเขาเรียกแบบอาแพทด้วย
เออ
เออ
ต้องไปพากพากใหม่
ลืมลืม
เพราะได้เทคเดียว
อุตส่าห์บิ้วมาตลอดทาง
ใช่แต่แต่น้องก็แบบว่าเออแบบมีการแบบเงียบอยู่ไม่ร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
เออเก่งมากแล้วของพี่แดนเนี่ยต้องรับบทหนักสุดนะเรื่องนี้
่
ครับ
ทั้งเขียนบททั้งกำกับทั้งเล่นเองเราแบ่งสมองแบ่ง part ยังไงเนี่ย
คือแดนพูดอันนี้แดนพูดหลายรายการมากว่า แบบเราโชคดีมากๆที่เรามีทีมงานแล้วก็นักแสดงที่ที่เป็นเซตนี้จริงๆนะ
ค่ะค่ะ
คือทุกคนช่วยกันทำงานสุดๆนะครับทำกันบ้านดูแลใน part ของตัวเองกันดีมาก
อ่า
มันก็เลยเวลาไปถ่ายทำทุกอย่างมันเหมือนกับ run ไป auto เลยทุกแบบไม่ไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรเลยเพราะต่อให้คิดก็คิดไม่ออกแล้ว
ค่ะ
ครับ
พี่เต๋าพี่เต๋าหัวเราะดังพี่เต๋าหัวเราะดังเลย
ชอบชอบ
เต๋าให้คิดก็คิดไม่ออกให้ทุกอย่างมันรันไป
ไว้เวลามัน run ไป
นี่อาศัยความคุ้นเคยของนักแสดงนะเนี่ยเราเออแต่คือทำงานง่าย
ใช่ใช่ ง่ายมากครับ
งั้นผมผมเชิญอีกสองคนได้ไหมครับ
ใครคะพี่เต๋า
เชิญเชิญยายบีกับยายบอยมาได้ไหมฮะ
ใครอะใครอะเดี๋ยวมีมาเหรอ
เอางงอะดิงงอะดิ
งงอะพี่เต๋า
เออไปดูไปดูไปดู
ต้องไปดูในหนัง
เออ ต้องไปดูในเรื่องว่าเป็นยังไงนะคะ
ในเรื่องครับ
นอกเหนือจากนี่ที่เราเห็นแล้วเนี่ยยังแอบเห็นใน teaser มีพี่หอยเสนาหอยด้วย
อ่าก็เป็นตัวกำเนิดจุดกำเนิดของเรื่องนี้
อ่า
เล่นเป็นประธานบริษัท
มาน้อยแต่มามากเหมือนกัน
มาน้อยมาน้อยแต่ว่า
นี่แอบถามส่วนตัวอย่างพวกเราเนาะสนิทกันมาก่อนอยู่แล้วใช่ไหมคะพอเราต้องมาทำงานด้วยกันจริงๆแล้วอ่ะ
ครับ ครับ
มันมีอุปสรรคอะไรไหมหรือว่ามันทำให้เราทำงานง่ายขึ้น
ในเรื่องของการทำงานทั่วๆไปเกี่ยวกับการแสดงอะไรเงี้ยไม่มีไม่มีปัญหาอะไรเลยครับเราก็จะเป็นปัญหาเรื่องฝนตกแบบบาง
ค่ะ
location ที่เราไปถ่ายเนี่ยมีวันหนึ่งที่แบบโอ้น้ำท่วมเลยแล้วแล้วข้างหน้านี่เป็นโคลนหมดเลยเหมือนแบบ ถ้าลงไปครึ่งแข้งอ่ะแล้วเราก็ต้องลุยลุยน้ำเข้าเดินเข้าไปในบ้านลุยน้ำออกก็ดังเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะโอ้โหโหดมากครับ
อืม
เอ่ออุปสรรคมันเยอะ
เป็นอุปสรรคของเรื่องการถ่ายทำมากกว่า
ใช่
แต่กับการแสดงกับหรือกับความ
โอ้โห
ไม่มี
เขาคิดกันเองได้
จริงว่า
เฮ้อ
ครับเขาก็
ใช้ใช้ใช้คำว่า
บอกว่าเล่นไปเลยพี่
คิดกันเอง
คิดกันเอง
อยู่บ้านไม่ได้คิดอะไรเลยครับ
ค่ะ
เมียคิดให้ตลอดเลยครับเนี่ยเพิ่งไม่ใช่ความคิดเรื่องนี้ครับ
พี่เต๋าต้องมาใส่ความเป็นตัวเองเต็มที่เล่นเล่นยากมากด้วย
วันวันมีแค่นี้
จริงว่าพี่เต๋าพี่เต๋าเคยได้ทำงานให้น้องแดน
อืม ไม่ ไม่ผมบอกว่าเอาเอาเอาคืนไปหน่อยได้ไหมค่าตัวพี่อยากพูดบ้างเลย
พี่พี่เต๋าทำงานกับรุ่นน้องเนี่ยเห็นน้องมาแต่อ้อนแต่ออกเป็นยังไงบ้าง
ครับ เออผมผมต้องบอกก่อนว่าผมผมรู้สึกดีใจจริงๆนะเพราะว่า
ค่ะ
ร่วมงานกันมาตั้งแต่สมัยแบบ เก้าสิบ จริงๆตั้งแต่อยู่บริษัทไทยเอสโปรโมชั่นนะครับแล้ววันนี้เขาได้เป็นผู้กำกับแล้วเขียนบทเอง
ค่ะ อืม
วันๆเนี่ยผมอ่ะผมไม่ได้ทำหน้าเลยผมทำหน้าปกติแต่หน้ามันเครียดเองฮะ
ค่ะ
แต่วันนี้ผมห้ามทำหน้าเครียดฮะ
เออเออเออ
แล้วเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับเขาก็ไม่แต่งหน้านะฮะเขาก็เอาเลือดมาละเลงละเลงเหมือนเขาโกรธผมตั้งแต่
ค่ะ
เก้าสิบ นะ
อ๋อเขาจะมา
แล้วตอนพี่เต๋ารับอะครับ
น้อง
ครับ
พี่เต๋าได้อ่านบทก่อนไหม
นั่น
ผม
ว่าเขาจะ
น่ะสิ
ผมอ่านบทครับ
ค่ะ
ผมไม่เคยถามเรื่องค่าตัวเลยครับ
ค่ะ
เพราะผมไม่เคยได้อยู่แล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ยได้พี่
ไม่ใช่เมียกูเก็บหมดเลย
อ๋อ โอเค
แล้วแล้วทำไมพี่เต๋าถึงยอมรับบทนี้อ่ะเพราะอะไร
ก็ผมไม่ได้พูดอะไรเลยฮะ นานๆผมจะ
เออ
งั้นรอดูรอดูเลยหนัง
เออ
ลองดูลองดู
ยังบอกมากไม่ได้
คือผมผมอยากจะบอกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยการแสดงมันมีหลากหลากหลายมิติ
ค่ะ
นะครับอย่างอย่างเรื่องนี้คือจริงๆแล้วเราเป็นคนชอบชอบทุกอย่างในวงการเพราะว่าเราเรารู้สึกว่าความบันเทิงเนี่ยมันทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุข
ค่ะ
นะครับหลังจากโควิด สิบเก้า มาเนี่ยเนี่ยเปิดมาปุ๊บเราได้ดูหนังคือจริงๆจริงๆผมก็โหดนะฮะแต่เขาห้ามผมโหด ผมพูดแค่นี้พอไหม
ได้แค่นี้พอ
ถ้าถ้าพูดอีกทีผมเฉลยตอนจบเลยได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเฉลยอะสิ
อยากไปอ่ะพี่หึ่มไปละดีแล้ว
อ่า
ผมผมอยาก spoil ผมอยาก
พี่หึ่มไปดีแล้ว
spoil มากเลย
เดี๋ยวรอรอรอ
ถ้าผม spoil ปุ๊บไม่มีใครกล้าทำอะไรผมแน่นอน
อย่า spoil พี่เดี๋ยวให้ไปเฉลยในหนังดีกว่า
โอเค อืมโอเค
เฮ้ยเอาไปรอรอ
โอเค
โอเค เดี๋ยวต้องไปดูว่าเป็นยังไงรู้คนนี้เขากุมความลับเก่งมากนะ
คุณความลับความลับ
ครับผม
เออน้องเต๋าเศรษฐพงศ์แล้วกันนะลูกนะ
ครับ
เรื่องนี้พูดถึงเรื่องนี้บทบาทที่เราได้รับกับการร่วมงานกับพี่ๆเขาเป็นไงบ้าง
มึงพูดดีๆนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยากง่ายโหดสนุก มีความสุขมีความทุกข์
มันก็ท้าทายครับเรื่องนี้
ท้าทาย
ท้าทายสำหรับตัวผมด้วยแล้วก็พอเราได้อ่านบทอย่างเงี้ยแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
เราเจอรายชื่อนักแสดงแต่ละคนแล้วแบบโอ้โหแต่ละคนนี่ระดับ top top ทั้งนั้นเลยเราก็อยากร่วมงานอยู่แล้วแล้วก็ได้รับบทท่านขุนเนี่ยก็เป็นการท้าทายอย่างหนึ่ง
ค่ะ อ่า ค่ะ
ตอนอ่านเนี่ยก็จินตนาการอีกแบบหนึ่ง
อ่า
แล้วพอไปถ่ายจริงเออแค่แต่งหน้าก็สามชั่วโมง
ถอนตัวอย่าถอนตัว
ถอนไม่ทันแล้วถอนไม่ทันแล้ว
เออ แต่งหน้าสามชั่วโมง
ค่ะ
ถ่ายเสร็จก่อนนะครับ
ค่ะ
แต่ต้องล้างอีกสองชั่วโมง พี่แดนกลับไปแล้วผมยังล้างหน้าอยู่
เออ
เช็ดอยู่เลย
โอ้ยอยากเห็น
บางซีนแต่งทั้งตัว
เออ
แล้วแต่งทุกคิว
โอ้
แต่งทุกคิวบางทีแต่งเต็มตัว
เออ
ถ่ายเห็นแค่ขาก็มี
แดน
ใช่ใช่
ใช่
แดนแดนเกลียดอะไรน้องวะเนี่ยฮะ
อาจจะบอกว่าผมคนละคนละเต๋าผมเต๋าเศรษฐพงศ์ไม่ใช่เต๋าสมชายไม่ต้องโกรธผมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสนุกสนุก
ผมเผื่อเผื่อไว้ เออ
ทำไมต้องโกรธกูอ่ะ
มาก ฮะ
เออ
พี่ไปแกล้งเขามาเยอะหรือเปล่าตอนนั้นน่ะ เห็นชื่อเต๋าเหมือนกันเขาเล่นบ้างอะไรเงี้ย
เออแสดงว่าทุกคนทุ่มเทมากๆ แล้วก็แน่นอนเนี่ยเรากำลังจะให้ทุกคนได้ชมกันในวันนี้เป็น premiere ก่อนใคร
ครับ
สำหรับแฟนหนังหรือจะเป็นแฟนเพลงของทุกๆคนเนี่ยก็จะได้ชมกัน สิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะเชื่อมั่นเหลือเกินว่าแดนก็อั้นนะอั้นจากหนังเรื่องล่าสุดที่เรากำกับมาเกือบสิบปีแล้วนะ
โอเค โอ้โห ครับครับ
มาเป็นเรื่องนี้แล้วก็กำลังจะเข้าฉายใช่
อันนั้นก็ปล่อยของหมดเลย
ให้ทุกคนฝากดีกว่าค่ะ สั้นๆ เชิญชวนแฟนๆ มาดูหนังเรื่องนี้กันหน่อย เริ่มจากใครก่อนดีท้ายมาหน้าแล้วกัน น้องเต๋าก่อนลูก
ได้ครับก็ฝากหนังเรื่อง
ค่ะ